ท่านผู้ชมครับความตื่นตัวในเรื่องของพลังงานไม่ได้มีแต่เฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่เท่านั้น วันนี้เด็กเมืองพลเขาได้ทดลองทำไบโอดีเซลเพื่อเป็นพลังงานทดแทนในอนาคตด้วยครับ
จำกันได้ไหมครับ ว่าหลายครั้งที่ผ่านมา ผมเคยพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำไบโอดีเซลของผู้ใหญ่ ทั้งที่นั่น ที่โน่น และก็ที่นี่ แต่วันนี้ผมจะพาไปดูการทำไบโอดีเซลอีกวิธีหนึ่งของเด็กๆ โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม เขาใช้ของที่มีในท้องถิ่น มาทดลองทำไบโอดีเซลกันด้วยล่ะครับ
เราจะไปหาขี้เถ้าเนี่ยนะคะ ซึ่ง หาได้ง่ายในชุมชนเรานะคะ ก็คืออย่างเช่นเถ้าจากบ้านเรือนค่ะ เถ้าจากฟางข้าว และเถ้าจากต้นธูปฤาษีนะคะ แล้วก็จะนำขี้เถ้าทั้ง3นี้นะคะ มาทดสอบความเป็นกรดเบสนะคะ พบว่าขี้เถ้าจากบ้านเรือนและขี้เถ้าจากต้น จากฟางข้าวเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติเหมือนโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็จึงเลือกขี้เถ้าจากบ้านเรือนค่ะ มาทำการทดลองครั้งนี้ค่ะ
จากผลการทดลองน้องๆเขาจึงรู้ว่าขี้เถ้าจากบ้านเรือนมีความเป็นด่าง สามารถนำมาใช้แทนโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ได้อย่างไม่มีปัญหา และไม่มีอันตรายต่อร่างกายอีกด้วยนะครับแหมทีนี้เมื่อได้ขี้เถ้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาแล้ว ก็นำเอทานอล 40 ดีกรี หรือเหล้าขาวภูมิปัญญาชาวบ้านเรานี่แหละครับ ผสมลงไปในขี้เถ้าคนไปคนมาให้เข้ากัน จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ 30 นาที แล้วนำมากรอง แหมใสปิ้งจนมองไม่ออกเลยนะครับ ว่ามีขี้เถ้าผสมอยู่ ซึ่งในขั้นตอนต่อไป น้องๆเขาก็จะทดสอบว่าน้ำมันชนิดไหน เหมาะสมที่จะนำมาทำไบโอดีเซลมากที่สุดละครับ
น้ำมันที่เราเลือกเนี่ยนะคะมี4ชนิดค่ะ ก็คือน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันหมูนะคะ และน้ำมันที่เหลือใช้จากครัวเรือนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำสารละลายเอทานอลที่เตรียมไว้เนี่ยนะคะ มาผสมลงในน้ำมันอย่างละเป็น2เท่าของน้ำมันนะคะ ก็คือ 40 มิลลิลิตรค่ะ ไปอุ่นนะคะที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ
และเมื่ออุ่นเสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วจึงนำสารละลายเทลงในกรวยแยก เพื่อให้ชั้นของไขมันและน้ำมันแยกออกจากกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ น้องๆเขาจึงนำน้ำมันส่วนที่ได้ไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับแหมทีนี้ก็มาถึงขั้นทดสอบกันแล้วล่ะครับว่าไบโอดีเซลที่ได้จากน้ำมันชนิดไหน จะมีประสิทธิภาพดีที่สุด โอ้โหเย้ และแล้วน้ำมันถั่วเหลืองก็ให้ข้อสรุปว่าติดไฟได้ดีที่สุดครับแม่จึงเหมาะสมที่จะนำมาทำไบโอดีเซล ว่าแต่ว่าใช้น้ำมันถั่วเหลืองมาทำไบโอดีเซลเนี่ยมันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่าจ๊ะน้องสาว
ถ้าเราผลิตในตอนนี้นะคะก็คงไม่คุ้มแน่นอนค่ะ คือหนูมั่นใจนะคะว่าราคาน้ำมันดีเซลในตอนนี้นะคะ ก็คงจะไม่หยุดอยู่ที่ 30 บาทแน่นอนค่ะ แต่ว่า ในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ไบโอดีเซลจริง ๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ ก็สามารถทำให้ลดต้นทุนในการผลิตได้เช่นกันค่ะ
แม้การผลิตไบโอดีเซลด้วยวิธีนี้ จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงอยู่ก็ตาม แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประกายความคิดที่ช่วยสะกิดให้เราตระหนักถึงความสำคัญของพลังงานที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน